สวัสดีค่ะ สวัสดีจากอเมริกานะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ละกันนะคะ ไม่แน่ใจว่าถ้าใครมาทำงานที่ต่างประเทศอะนะคะ ก็จะมีการส่งเงินของเราถูกไหมกลับไทย ไม่แน่ใจว่าทุกคนใช้ธนาคารหรือว่าใช้แอปอะไรกันบ้างคะ ฝากแชร์นิดนึงนะ คือบอกว่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่โดยส่วนตัวใช้ของอันนี้ก็คือของ วาเขาเรียก Wise นะคะ ก็จะเป็น WISE ถูกไหม ซึ่งแอปเนี่ยก็ใช้มาตลอดนะคะ มาย้ายมาอยู่เนี่ยประมาณ 3 ปีแล้วเนาะ ก็จะใช้แอปเนี่ยมาตลอดเลย แต่คราวเนี้ยดันไปเจอในกลุ่มของคนไทยที่อยู่ในอเมริกานะคะ เขาก็บอกว่าเฮ้ย ถ้าคุณจะผ่านแบบจำนวนเงินเยอะๆเนี่ย ก็ถ้าจะประหยัดเนี่ยให้ไปใช้ที่ของธนาคารดีกว่าไหม เขาว่าอย่างนี้นะ ไอเราก็เออ ก็น่าสนใจเว้ย เพราะว่าโดยปกติเนี่ยก็คือจะมีการโอนเงินอะก็คือรอเรื่อง currency นะ ก็คืออัตราแลกเปลี่ยนนั่นแหละว่า เอ้ย ถ้ามันขึ้นเราก็จะโอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็โอนผ่านแอป แต่ว่าปีปีหนึ่งเราก็โอนน่าจะประมาณครั้งละประมาณ 3,000 นะคะ ก็จะประมาณ 2-3 ครั้งอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมีความเกิดไอเดียขึ้นมาว่า เออ ถ้าเราโอนมากกว่า 3 ครั้งนั่นหมายความว่ามันก็เกิน 10,000 แล้ว พอเกิน 10,000 ปุ๊บเนี่ย ค่าโอนมันมากกว่า 45 ดอลอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย เราก็มีความรู้สึกว่า เออ จะเป็นไปได้ไหม ถ้าจะไปโอนที่ธนาคารรวบรวมยอดเยอะๆ เพื่อจะไปโอนที่ธนาคารเพื่อจะได้ว่า save ค่าเขาเรียกอะไรอะ save ค่าธรรมเนียม เออ นึกนานจังนะ ซึ่ง อ่ะ โอเค เสร็จแล้วคราวเนี้ยไอตอนมันราคามันอยู่ประมาณ 36 37 นะ ตอนนั้นเราก็ไม่มีเงินหรอก มีแต่มีไม่ถึง เราก็อยากแบบว่า save รวบรวมทีเดียวแล้วเพื่อโอนเงินนะ เสร็จแล้วเนี่ยภายในเดือนหรือ 2 เดือนเนี่ยนะมันว่าฟูบลงเหลืออยู่ประมาณ 32 33 อยู่แถวๆนี้ ไอเราก็รอแล้วรอเล่ารอแล้วรอเล่ามันก็ยังไม่ขึ้นมาสักที จนมันมีอยู่วันหนึ่งมันขึ้นมาถึง 34 คือเมื่อวันที่ 11 กุมภาที่ผ่านมา ซึ่งเราก็เลยบอกว่าเอาวะ ไหนๆก็มันคงไม่เกินไปกว่านี้แหละ 34 ก็ 34 วะอะไรอย่างเงี้ย 34 ก็ยังรู้สึกดีใจหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยตัดสินใจโอนไปทั้งหมดคือ 21,000 นะคะ 21,000 เหรียญ คือซึ่งณวันนั้นมันคิดอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่คือ 34.09 เนาะ ซึ่ง 34.09 เนี่ยคิดเป็นเงินไทยที่ 715,890 บาทนะคะ ค่าธรรมเนียมเนี่ย 34.09 เนี่ยคือ 34.09 นี่คืออัตราแลกเปลี่ยนเนาะ คือค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 45 ดอลก็คิดเป็นเงินไทยประมาณ 534 บาทนะคะ อันนี้โดยประมาณนะคำนวณให้ดูคร่าวๆนะคะ เสร็จแล้วคราวนี้มันประมาณทิ้งทวนโดยปกติการโอนเนี่ยโอนผ่านธนาคารเนี่ยก็จะประมาณ 3 วันทำการ 4 วันทำการ อ่ะเขาเรียกว่า 3 ถึง 5 วันทำการเนาะก็จะประมาณนั้น ซึ่งโอนผ่านแอปเนี่ยถ้าปกติที่เคยโอนก็จะประมาณนั้นไม่เกินนั้นแหละเขาบอกด้วยซ้ำว่าเงินจะถึงเมื่อไหร่ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไอ้เสร็จแล้วไม่เท่าไหร่ไอ้เราก็ไม่เคยโอนเนาะเราก็เลยถามเจ้าหน้าที่ว่าเฮ้ยคุณพอจะรู้อัตราแลกเปลี่ยนไหมอะไรเงี้ยว่าโอนไปแล้วอ่ะเราจะได้ยอดเท่าไหร่อะไรเงี้ยเราอยากรู้อะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้บอกอะไรเขาอาจจะไม่ได้มีความรู้อะไรหรือเปล่าไม่รู้นะเขาก็ไม่ได้บอกเขาบอกว่า ก็น่าจะตามอัตราแลกเปลี่ยน currency นะเขาว่าอย่างนี้นะ อ่ะโอเคเราก็ ไม่ได้คิดอะไรอ่ะก็ถือว่า เราก็คิดว่าเราโอนไปยอดเยอะมันก็อาจจะแบบโอนผ่านธนาคารมันอาจจะปลอดภัยมากกว่าไหมอะไรเงี้ยในความรู้สึกเรานะ จนวันที่เงินเข้าบัญชีนะคะ เราได้ยอดทั้งหมดคือ 709,212 บาท 20 สตางค์ คิดกลับมา back กลับมานะว่าอัตราแลกเปลี่ยนเราได้เท่าไหร่ ได้ที่ 33.77 สตางค์นะคะ จากที่ 34 ถูกไหม ซึ่งส่วนต่างมันหายไป 6,000 กว่าบาท ซึ่งเราก็กำลังจะบอกว่า เออ โอนผ่านธนาคารนะมันถูกจริง แต่อย่าลืมว่าธนาคารเนี่ยมันคิดอัตราแลกเปลี่ยนตามราคาซื้อขายตลาดด้วยนึกภาพไหม แต่ละแบงก์จะไม่เท่ากัน เราเคยสังเกตไหมว่าเวลาเราไปแลกเปลี่ยนก่อนที่จะไปต่างประเทศเราไปแลกเงินเนาะ มันก็จะมีราคาซื้อขายของเขา ซึ่งโดยปกติเขาก็จะให้เราราคาซื้อถูกไหม เออ แต่เวลาเราไปขายคืออ๋อโทษที อ่ะใช่ไหมมันสลับกันมันเหมือนราคาทองนั่นแหละค่ะ มันจะแบบว่าไม่ให้เราเป๊ะๆอ่ะมันจะแบบมีส่วนต่างของเขาที่แบบว่าต้องกินราคาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยประมาณนั้น ซึ่งเราก็จะมาเปรียบเทียบราคาระหว่างการที่โอน Wise กับการที่โอนธนาคารให้ฟังว่าความต่างมันคือยังไงนะคะ เพราะว่าเราอ่ะในความรู้สึกเราเราก็มองว่าเออจริงๆแล้วถ้าเราทยอยโอนเราก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะทยอยโอนในอัตราแลกเปลี่ยนที่เราพอใจ แต่ว่าโอเคแหละเข้าใจได้ว่าถ้าจะต้องโอนไปครั้งละเยอะๆเนี่ยโอนผ่านแบงก์อาจจะปลอดภัยกว่า แต่ว่าในความรู้สึกเราเรามองว่าเฮ้ยถ้าจะเป็นแบบเนี้ยจริงๆเราโอนผ่านแอปอะน่าจะสบายใจกว่าเราได้ ค่าเงินที่มันสูงกว่าด้วยนะคะ เราเปรียบเทียบให้ฟังนะรอบนี้คือ อย่างที่เราบอกว่าเราโอนไปทั้งหมด 21,000 บาทอ่ะ21,000 เหรียญถูกไหมคะ ซึ่งถ้าสมมติว่าถ้าโอนผ่าน อ่ะ ส่วนต่างที่เราขาดไปใน 6,000 เบ็ดเสร็จแล้วรวมค่าธรรมเนียมแล้วก็ค่า ราคาซื้อขายตลาดของเขาอะ่ะเบ็ดเสร็จแล้วอะยอดที่เราเสียไปคือ ยอดที่เรา เสียไปอ่ะคือ 8,212 บาทกับ 5 สตางค์ค่ะ คิดเป็นเงินดอลลาร์แล้วก็ประมาณ 240 ดอลนะคะ ถ้าเทียบกับที่โอนผ่าน Wise ก็คือจาก 21,000นะคะ เราจะเสียค่าธรรมเนียมไปประมาณ 168 ดอลก็คือเฉลี่ยประมาณ 5,752 บาท ซึ่งถัวเฉลี่ยแล้วส่วนต่างอยู่ประมาณ 72 ดอล ของธนาคารแพงกว่า พอเราต้องเสียประมาณอย่างที่บอกเราเสียค่าโอกาสของอัตราแลกเปลี่ยนด้วยนะคะ แล้วก็รวมค่าธรรมเนียมแล้วเบ็ดเสร็จแล้วประมาณส่วนต่างเนี่ยเยอะกว่าแอปเนี่ยประมาณ 72 เหรียญนะคะ คิดเป็นก็คือ 2,459 บาทนะคะ อันนี้ก็ลองเปรียบเทียบดูถ้าปริมาณเงินเยอะๆที่เขาต้องด่วนใช้โอเค อันนี้คือธนาคารอาจจะช่วยในส่วนนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเราบอกว่ามองว่าเราสามารถที่จะทยอยโอนเงินกลับบ้านได้อะ ในความรู้สึกเราเราก็มองว่า Wise ก็ยังเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ค่อนข้างโอเคอยู่เหมือนกัน เพราะเราเปรียบเทียบแล้วดูเหมือน Wise จะให้ราคาดีกว่าด้วยซ้ำนะคะ ยิ่งถ้ามี Account กับของเขานะ ราคาจะถูกกว่านี้ก็ได้ ในส่วนของค่าธรรมเนียมนะ เพราะว่าเท่าที่ดูคือเพราะเรามีการแบบว่ามันจะมีตัวเลือกใช่ไหมในแอปอะให้เลือกผ่านธนาคารของเขา A C H หรืออะไรสักอย่างนี่แหละ เสร็จแล้วเนี่ยก็เลือกผ่านของธนาคารเราด้วย ซึ่งเลือกผ่านของธนาคารเรามันจะเสียค่าธรรมเนียมมากกว่าอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์ในส่วนนี้ให้ฟังนะคะเผื่อเป็นตัวเลือกสำหรับใครหลาย ๆ คนที่กำลังลังเลหรือไม่มีประสบการณ์ของแบงค์เลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ